มันดุดันมันสวยอะครับ โช้คจะนิ่มมากครับ สบายเลยเพื่อนฝูงมานั่งกัน10 กว่าคนสบายเลยครับไปเที่ยวทั่วเลยมีไมค์ร้องมีทุกอย่างร้องครบ ไปทีนึง10 กว่าคนนะครับแล้วผมอะ มันสวยในสไตล์ผมมันสวยมากเลยครับ ขับไปไหนนะ มีแต่คนมองอะ มันรถมันสวยมันคนต้องมองทุกคนอะแทบมองอะ ครับสวัสดีครับผมบุญเหลือแก้วเกตอยู่จันทบุรีอาชีพค้าขายครับรับซื้อผลไม้ด้านหลังผมนี่ TR Transformer 2 ผมได้เป็นเจ้าของครอบครองเรียบร้อยแล้วครับอ๋อผมตามเว็บไซต์ต่างๆครับแล้วก็เห็นแล้วก็ที่จันทบุรีมีอยู่ 3-4 คันผมก็เห็นแล้วผมชอบมากครับมันประทับใจ การดีไซน์ของ Thairung ผมเห็นมันแปลกกว่าเขาครับมันดุดันดีผมชอบแบบนี้ครับมันดุดันมันสวยครับไฟหน้ามันสวยครับมันโฉบเฉี่ยวมันเด่นเวลาเราขี่หลายๆคันจะสวยมากเลยด้านข้างมันก็มีบันไดเหยียบขึ้นสบายครับมันขึ้นสบายมากเลย โช้คจะนิ่มมากครับเวลาตกหลุมเนี่ยมันจะไม่สั่นอะโอ้ประตูหลังฟ้างมากครับแล้วตัวด้านหลังจะมีเหยียบที่เหยียบมันจะเป็นนิ่มมากเลยครับเหยียบแล้วมันสไลด์ขึ้นอะ อ๋อเข้าศูนย์ได้ทั่วเลยครับโตโยต้าทั่วเลยครับทั่วประเทศครับทั้งศูนย์ Thairung เลยครับภายในมันก็โอเคครับมันฟ้างฝางแอร์2ตัวหน้าหลังเบาะหน้าหลังดีมากครับมันโอเคทุกอย่างเลยครับชุดพวงมาลัยก็มันมีตัวปรับเครื่องเสียงทุกดนตรีทุกอย่างเลยครับมีทุกอย่างครับหน้าจอเลยมีทุกอย่างเลย เปิดดูเว็บไซต์ผมเห็นผมชอบเลยครับ แล้วก็มาเจออีกทีที่ในตัวเมืองจันทบุรีมันมี2-3 คันครับเท่ผมเห็นแล้วผมชอบมากสไตล์ผมคือลุยๆอ่ะโอ้โหมันใช่มากครับคือ มันสวยมันดุดันมันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ผมใช้รถมา5 คันนะโอ้ยตัวนี้สุดยอดเลย เราไม่ต้องไปแต่งอะไรมากเลยครับออกมาคือเดิมมันก็สวยแล้วขับไปไหนนะ มีแต่คนมองอ่ะ มันรถมันสวยมันคนต้องมองทุกคนอ่ะแทบมองอ่ะครับเปิดเพลงเบาเพลงรับบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ทุกอย่างเลยในพวงมาลัยอันเดียวมันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยวิสัยทัศน์มันดีมากเลยครับเวลาเราเหมือนกับนั่งรถบัสอะรถทัวร์นะมันจะโอ้โหวิสัยทัศน์มันจะมองฟ้างฝางโอ้โห สุดยอดนะครับเข้าเกียร์นี่คือเราไม่ต้องไปมองนะจับแล้วมันก็มัน balance กับมือเราพอดีทุกอย่าง ครับชุดแต่งภายในนี้ผมเปลี่ยนลำโพงมามีจอทีวีมีคาราโอเกะมีไมค์มีกดแบบทุกอย่างครบหมดเลยครับสบายแบบเพื่อนฝูงมานั่งกัน10 กว่าคนสบายเลยครับไปเที่ยวทั่วเลยมีไมค์ร้องมีทุกอย่างร้องครบ สไตล์ของผมเป็นคนชอบเที่ยวชอบลุยไปทั่วๆเวลาไหนว่างๆผมจะพาครอบครัวไปเที่ยวเขาใหญ่ไปเที่ยวภูทับเบิกโอ้ไปหลายแห่งครับไปทิ้ง10 กว่าคนนะครับรถผมอ่ะผมไปทิ้ง 4-5 วันครับอยู่บนรถเลยครับมันสบายทุกอย่างมันสุขสบายในรถผมมีคาราเกะมีหนังดูคือมีครบวงจรเลยในรถผมคันเดียวเนี่ยมันเหมือนกับปิกนิกเลยอ่ะ ผู้โดยสารที่นั่งข้างในรถผมทุกคนประทับใจทุกครั้งเลยนะทุกคนแล้วเขามั่นความปลอดภัยอ่ะพอรถผมเวลาโค้งเวลาทิ้งโค้งทิ้งอะไรเนี่ยมันไม่โคลนเคงอะไรมันนิ่มอ่ะ มันนิ่งมากเลย ด้านนอกนะฮะผมใส่วินดึงนะฮะดึงน้ำหนักได้10 ตันวินตัวนี้นะฮะผมทางให้เซลล์ทาง Thairung เขาจัดการให้ทุกอย่างเลยครับและประทับใจมากด้วยและข้างบนหลังคาก็ผมให้ Thairung จัดการทุกอย่างเลยครับเพียงแต่เราต้องการไหนสั่งเขาทำให้ทุกอย่างเลยครับแล้วก็ผมใส่ไฟสปอตไลท์เพราะการกลางคืนขับขี่สบายมันสว่างต้องการให้มันสว่างครับความปลอดภัยใส่กันชนสั่ง จาก Thairung เลยครับตัวนี้ ผมมีความประทับใจ Thairung ตัวนี้ครับว่าความปลอดภัยครับผมเน้นความปลอดภัยนะแล้วมันก็สวยอ่ะ มันสวยในสไตล์ผมมันสวยมากเลยครับไปกันทิ้ง10 กว่าคนผมไปครั้งนี้ไป10 กว่าคนนะ 4-5 วันอยู่บนรถเนี่ยโอ้โหมีทุกคน happy มีความสุขทุกคนเลยครับและที่สำคัญไม่กินน้ำมันด้วย อ๋อครับโอเคครับของไทยมันก็ดีอยู่แล้วครับผมชอบของไทยมันก็ช่วยกันไทยช่วยไทย ลองมาใช้คันนี้ดูจะรู้ว่าสุดยอดจริงๆครับครับรถคันนี้สวยอึดแกร่ง ชอบ Thairung ต้อง TR Transformer 2